สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2564 หรือว่าวันศุกร์นี่เอง เราจะมาสอนภาษาจีนกันนะครับ ตอนนี้ยุคปัจจุบันภาษาจีนเนี่ยมีหลากหลายประเทศที่เริ่มเปิดสาขาด้านภาษาจีนให้ชาวต่างชาติเข้ามาเรียน แต่ว่าภาษาจีนที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้คือตัวจีนย่อ และอีกทางด้านหนึ่งก็คือจีนตัวเต็มเนี่ยก็ได้รับกระแสนิยมเยอะเหมือนกัน จากทางนักเรียนชาวต่างชาติที่เข้าไปเรียนในไต้หวัน รวมไปถึงนักเรียนในประเทศไทยนะครับ ที่สนใจอยากไปเรียนต่อหรือไปศึกษาต่อที่ไต้หวัน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภาษาจีน คนที่สนใจอยากเรียนจีน เฉพาะตัวจีนเต็มนะครับ พอดีผมได้จีนเต็มมากกว่าจีนย่อ ฉะนั้นผมอยากเอาความรู้จีนเต็มของตัวเองเนี่ยที่พอจะสามารถมาเผยแพร่หรือว่ามาแชร์ต่อได้เนี่ยมาสอนทุกคนนะครับในวิดีโอนี้ โอเคครับ เราไปเริ่มกันที่รูปภาพอันนี้กันเลย ทุกคนคิดว่าเอ๊ะมันคือตัวอะไรเอ่ย อันนี้นะครับพวกเราเรียกกันว่าจู้อิน จู้อิน จู้อินก็คือ จู้อินนี่ถ้าแปลโดยตรงๆก็คือเหมือนพินอินครับ ที่เป็นตัวแบบว่าใช้ออกเสียงของตัวอักษรจีนตัวนี้ จู้อิน ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าตัวอักษรพินอินของมันก็คือตัวนี้ครับ จู้อิน เสียงที่ 4 นี่คือจู้อิน แต่ว่าถ้าเป็นแบบของจู้อินโดยตรงเลย เราจะเขียนอย่างนี้ครับ จู้ นี่คือตัวจื้อแล้วตัวอู แล้วก็เสียงที่ 4 แล้วก็อี แล้วก็อิง นี่ครับ จู้อิน ก็คือจู้อินตัวนี้ เอ๊ะ แล้วมันใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาดูตัวนี้กันครับ นี่เราจะขอเปรียบเทียบตัวอย่างให้เพื่อนๆดูก่อน ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตวงไว้นะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเล็กไป ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ย อันข้างล่างกับอันข้างบนต่างกัน อันข้างล่างที่ผมกำลังจะวงนี่คือเขาเรียกว่าจู้อิน อันข้างบนที่ผมวงเป็นสีชมพูเนี่ยเรียกว่าพินอิน เอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไง ตัวอักษรจีนนะครับ มันมีความยากในการอ่าน สมมติว่าผมเขียนตัวคำนี้ลงไป เรารู้ว่าอ๋อมันคือวอออกเสียงว่าวอถ้าภาษาจีนที่เป็นตัวพินอินออกเสียงว่าวอเสียงสามและเขียนอย่างนี้ รูปเขียนเป็นแบบนี้ครับ ก็คือถ้าพูดก็คือ W O เสียง3แต่ถ้าเป็นแบบไต้หวัน เราจะไม่ใช่พินอินแบบนี้ เราจะเป็นตัวอักษรเหมือนตัวคันจิญี่ปุ่นครับ แต่ว่ามันเป็นของไต้หวันนะครับ ก็จะเป็นอันนี้เขียนผิดครับ ขออภัยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับวออย่างนี้ อันนี้เป็นของพินอิน อันนี้เป็นของจู้อิน นี่ครับ จู้อิน เพื่อนอย่าเพิ่งงงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่อยๆดูกัน เพื่อนก็จะ เอ๊ะ แล้วตัวพินอินกับจู้อินจะจำกันยังไง อันนี้ต้องอาศัยทักษะการฝึกฝนครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยเรียนมา 3 ปีแล้วก็ไม่เข้าใจสักที จนต้องรู้สึกว่าเราจะต้องฝึกใช้โดยตรงเลย ยิ่งฝึกใช้เท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราชำนาญ แล้วก็ซึมซับไปในตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขอมาเทียบตรงนี้ก่อนเนาะ อย่างตรงนี้ที่ผมวงไว้ 2 วง ขออนุญาตลบออกก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบกันง่ายๆ อันนี้เป็นเทคนิคของผมโดยส่วนตัวนะครับ เวลาผมจะกดแป้นพินอินเนี่ย พินอินก็จะแบบเป็นตัวอย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวเปอร์ ที่เป็นตัวเพอ อันนี้เป็นตัวเมอ เฟอ เตอ เทอ หรือว่าเนอ เลอ เป็นต้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราจะต้องใช้มือเนี่ยกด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  คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันง่าย เพราะว่าเราก็เรียนอังกฤษคู่กับภาษาจีน ซึ่งเรารู้ว่า อ๋อ พินอินมันง่ายกว่าตัวจีนมากกว่า เพราะตัวจีนเขียนยากมากเลยอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วผิดนะครับ อยากให้ทุกคนฝึกใช้ตัวจีนมากกว่า จริงๆ พิมพ์พินอินไม่ได้ผิดครับ แต่หมายความว่าให้ทุกคนฝึกเน้นเขียนตัวจีนจะดีที่สุด เพราะว่าเราจะได้ไม่ติดใช้พินอิน หรือว่าติดใช้จู้อินจนลืมตัวจีนไปนั่นเอง เพราะภาษาจีนก็ต้องฝึกเขียนเนาะ แล้วจู้อินล่ะ หน้าตาอย่างเงี้ย โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย งงมากเลย อ่านแล้วไม่เข้าใจเลย จู้อิน ถ้าผมจะเปรียบเทียบ ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆ และให้ดูทริคผมไปในตัวนะครับ เปอ เพอ เมอ เฟอ เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ชี จือ ขออภัยครับ จือ ชือ ซือ จือ ซือ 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 อู อือ อา โอ เอ เอ ไอ อัน เอ เอ เอิน เอา อัง โอ เอิง นี่ครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้ อาจจะดูลายตาแบบ อ๋อ อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเลย งงมาก งงจริงๆ ผมขออนุญาตแบ่งเป็นช่องให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ ขออนุญาตแบ่งช่องใหญ่ๆเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ ตึ๊ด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  นี่ ให้เพื่อนๆมองไป2ช่องดีกว่าเนาะ เราต้องมีตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ มือใหม่ <laughs> อาจจะยังไม่ได้เก่ง ยังไม่ได้แข็งแรงเรื่องตรงนี้ อาจจะยังไม่ชำนาญนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ครับ เรามาดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะนับจากเนี่ย เปอร์ เลข1 เปอร์ เลข1 เพอ เลข2 เมอ เลข3 เฟอ เลข4 จะมีความไล่ลงมาเลยครับ เหมือนพินอินที่เราเรียนเป็นตัว เปอร์ เพอ เมอ เฟอ เตอ เฮอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย 1 ก็คือเปอร์ 2 ก็คือเพอ 3 ก็คือเมอ 4 ก็คือเฟอ 5 ก็คือเตอ 6 ก็คือ เธอ 7 ก็คือเนอ 8 ก็คือเลอ ไล่ไปอย่างนี้ครับ เนี่ยง่ายมากๆ แต่ว่า ตอนแรกๆนะครับ ให้เราฝึกใช้อย่างนี้ไปก่อน อาจจะช้าแต่มันดีครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ใช่เรื่องน่าห่วงครับ เรื่องน่าห่วงอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้เพื่อนไปใช้วิธีจำเองกันก็ได้ครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ที่เราเรียนเนี่ย เวลาเราเรียนตัวจีนใช่ไหมครับ เราก็จะเรียนพวกอย่างสมมุติว่าถ้าเราเรียน จะมีตัวสระ มีพยัญชนะสระวรรณยุกต์ใช่ไหมครับ พยัญชนะก็จะเป็นพยัญชนะ สระก็เป็นสระ สระมีทั้งหมดกี่ตัว R O E E U U มีทั้งหมดอยู่6ตัวใช่ไหมครับ ก็ต้องมาเป็น เดี๋ยวก็แตกออกมาอีกเป็น I O O อย่างนี้ใช่ไหมครับ I O อัง อะไรเป็นต้นอย่างนี้ครับ อัน แล้วก็แยกไปอีก แยกไปอีกเยอะเลย เดี๋ยวก็แยกเป็น O หรือก็เป็น U หรือว่าแยกไปเป็น E ยิน อันนี้ขอโทษก่อนนะครับ คือผมไม่ได้เก่งพินอิน เพราะว่าผมใช้จู้อินจนชินเนาะ พินอาจจะไม่ได้แข็ง แต่ว่าถามว่าพิมพ์ไม่พิมพ์ ผมพิมพ์ได้ แต่ผมไม่สามารถจะแบบมาเรียงได้หมดทุกตัว เพราะว่าพินอินเนี่ย ในความสะดวกของผมก็คือพินอินเนี่ยยากกว่าจู้อินยังไง ยากตรงที่ว่าต้องมาเปลี่ยนผันแปรผันอะไรอย่างนี้เยอะแยะมากมายครับ ทีนี้เราจะมาดูกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้ที่ผมกำลังจะให้ทุกคนดู ผมจะให้ทุกคนมองเป็นสเต็ปเป็นภาพนะครับ ให้ทุกคนดูภาพนะครับของอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นให้ ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะดูเหมือนว่าจะยากหน่อย แต่ว่า โอ้ย บิดเบี้ยวไปหมดเลย ฝั่งนี้ดูเหมือนว่าจะยาก แต่จริงๆแล้วฝั่งเนี้ยต้องค่อยๆใช้ความเข้าใจไปกับพวกเขา เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขียน นี่น่าจะลบได้แล้วเนาะ ผมขออนุญาตเขียนนะครับ R O E E เดี๋ยวผมเขียนตัวใหญ่ไป ตัวนี้ก็ได้ R O E E U U ผมจะแตกย่อยมาอีก ถ้าเกิดเป็นจู้อินจะเขียนอย่างนี้ครับ R O E E U U จู้อินเนี่ยเราต้องอาศัยทักษะ คือบางทีเราอาจจะต้องมองเป็นภาพด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยาก ตรงนี้ผมให้ทุกคนเน้นไว้ว่า ท่องนะครับ ท่อง and จำ อันนี้เดี๋ยวเรากลับมาต่อ ผมขอไปตรงอีกที่นึงก็คือไปตรงนี้ดีกว่า จู้อิน ผมจะให้ทุกคนมองเป็นภาพเห็นชัดๆ ผมจะเขียนไปทีละตัวนะครับ เป เพ เม เฟ เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จื ช ช จื ซ ซ ซ เราไม่ได้มีเหมือนคล้ายๆพวกเขาคือแบบมี e u อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พี่อินน่าจะมีนะครับน่าจะเป็นตัวนี้ e กับ u แบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเขียนเสริมตรงนี้ให้แล้วกัน ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรครับ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ความรู้เนาะ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวกำกับให้นะครับ แบบเป็นตัวเป เพ เม เฟ เฟ นี้นะครับ เต เท เน เล เก เค เฮ จี ชี ซี จื ช ซ จื ซ ซ ซ อี อู อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าแต่ละตัวเนี่ยจำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องเลย มีเทคนิคในการจำครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปกังวลใจกับตัวเทคนิคนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยพยายาม ค่อยๆเรียนรู้ไปอย่าเพิ่งกดดันตัวเองเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยยิ่งเรียนแล้วมันไม่สนุก เดี๋ยวอันนี้ผมจะขออนุญาตคัดลอกก่อนนะครับ แล้วก็เปิดอีกหน้าหนึ่งให้ทุกคนได้เห็น มาหน้านี้ผมจะวาง แล้วผมก็จะย่อลง วางแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเป็นสี ม่วงง่ายต่อการแยก ความจำด้านนี้ เอ๊ะ เปอเพอเมอเฟอเตอเฮอเนอเลอเนี่ย หรือว่าแต่ละตัวเนี่ย มันเขียนต่างกันมาก ผมไม่รู้เรื่องเลย อีกเทคนิคหนึ่งของผมก็คือผมจะพยายาม จำ ลักษณะที่มันแตกต่าง สมมุติว่าตัวที่ผมกำลังจะเขียนอยู่เนี่ย มันคือตัวเปอร์ สมมติว่าตรงนี้เรารู้เลยตัวเปอร์ บางคนเน้นจำอ่านแบบเป็นตัวแบบเปอร์ เพอ เมอ เมอคือตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เฟอร์คือตัวนี้ จริงๆอันเนี้ยมันเหมือนกับเรา ทำ step บางคนทำได้ดี แต่อย่างผมนี่คือเป็นคนที่ใช้ความจำยากบวกกับต้องมีเทคนิคการเข้าร่วมถึงจะจำได้ ผมจะหาจุดที่เหมือนกัน มานั่งจำ อย่างเช่น สมมุติว่าผมรู้สึกว่า ตัวเปอร์เนี่ย กับตัวเพอเนี่ย มีความต่างกัน แล้วก็ตัวเลอ เนี่ยมีความต่างกัน ผมจะทำยังไง อ๋อ อีกตัวนึงคือตัวเตอด้วยครับ ผมก็จะเอามาเขียนแยกอย่างนี้ครับ เปอร์ เอาเส้นที่น้อยๆก่อนเนี่ย เปอร์ แล้วก็เพอ เนี่ย สังเกตดูนะครับ เปอร์ อันนี้คือตัวเปอร์ใช่ไหมครับ อันนี้คือตัวเพอ อีกตัวหนึ่งคือตัวเตอ เตอ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเลอ ผมจะมาหาจุดอ่อนของพวกเขาครับ แล้วก็มาหาจุดจับ อย่างตัวนี้ก็คือเขียนแค่ง่ายๆก็คือเขียนแค่นี้ แค่นี้จบ ก็คือเป็นอย่างนี้เอง จบ ตัวนี้ก็คือ ขีดน้อยกว่า ขีดน้อย ตัวเพอ ตัวเพอเนี่ย ถ้าเราลองแปลงตัวมาก็คือตัวเพอเนี่ยก็เขียนเหมือนคล้ายๆตัวเปอร์ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเพอเนี่ย ไม่ได้มีหางกระดกแบบนี้ ไม่ได้มีหางกระดกขึ้นเหมือนตัวเปอร์แบบว่าขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี เราจะเขียนแบบเป็นตัวอย่างนี้ก็คือลงมา ลงมาอย่างนี้เลย ไม่มีลงมาแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ตัวอันนี้คือตัวเปอร์ตัว ขอครับตัวเพอขออภัยครับแล้วก็บวกกับ นี่ ก็จะได้ เพอ อันนี้คือขีด มีขีดเพิ่ม มีขีดเพิ่ม มีขีดเพิ่มตรงนี้ครับ นี่ ส่วนตัว เตอ ตัวเตอเอาละเรามาสังเกตเราลองมาแยกกันดู ตัวเตอเนี่ย เหมือนตัวเปอเลย เอ๊ะขอไปครับเหมือนตัวเปอถูกแล้วครับตัวเปอแล้วก็บวกกับขีดนี่ ขีดนี่ ก็จะได้เป็น เปอร์ เพอ เตอครับเตอ ตัวเตอใช่ไหมครับถูกไหมเอ่ยถูกครับ ก็ตัวเตอเหมือนเราสลับตำแหน่งวาง ตำแหน่งให้มันต่างจากตรงอื่นไปเห็นไหมครับเราต้องมองแบบว่าเนี่ยมาเหมือนกับการเล่นจิ๊กซอว์ต่อรูปภาพอะไรอย่างนี้ครับแต่ตรงนี้เพื่อนน่าจะไม่งงแล้วใช่ไหมอันนี้คือตัว เตอ ต่อไปคือตัวเลอมีอะไรเพิ่มมาเอ่ย มีเส้นนี้เพิ่มมาครับ ถ้าลองแยกออกมาก็คือ ถ้าแยกก็คือ นี่ แบบนี้และก็ขีดยาวๆรวมกันก็จะได้เป็นตัวนี้ขออนุญาตลบอันนี้ก่อนออกก่อนนะครับเผื่อทุกคนจะได้เห็นชัดๆเผื่อผู้ชมทุกคนที่จะดูจะได้เห็นชัดๆเนาะ นี่อย่างนี้กันนะครับแล้วก็นี่ เป็นตัวเลอ นี่แหละครับเป็นตัวที่ผมจะต้องใช้วิธีในการจำ ถ้าเกิดผมพูดเร็วไปหรือว่าฟังไม่ทันไม่เข้าใจ inbox มาสอบถามได้ครับหรือว่า จะพิมพ์ในตรงคอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์ผมหรือว่าจะ มีอะไรติหรือว่าจะชมก็พิมพ์ได้ครับคือเป็นคลิปใหม่เนาะก็เลยอยากจะให้แบบอาจจะตื่นเต้นนิดนึง ต่อมานะครับผมจะมาเปลี่ยนสีว่าผมจะเอาตัวไหนต่อ ที่มาให้ดูความแตกต่างอ๋ออันนี้ง่ายสุด เมอร์กับเฟอร์ เมอร์กับเฟอร์ แล้วก็ตัว G นี่ครับ ทำไมถึงง่ายสุดสำหรับผม เมอร์เป็นแบบนี้ เฟอร์ จื ถ้ามองเราต้องมีวิธีในการจำนะครับ ถ้าเรา ลองตีดูอาเมอร์ มองเป็นภาพเราก็จะมองเห็นแบบว่าเป็นเหมือนภาษาอังกฤษยังไง ภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัวเมอร์ อย่างนี้ ใช่ไหมครับ ส่วนตัว อันนี้เราเรียกว่าตัวเมอร์ ส่วนตัวเฟอร์ เฟอร์ ถ้าเราลองดู จะเขียนได้เหมือนกันเลย ก็จะเป็นตัวนี้เลย ไปเลย เฟอร์ ก็เหมือนกับตัวฟันของเรานั่นเองครับ เราสามารถจินตนาการใช้อักษรภาพเข้ามาร่วมด้วยก็ได้นะครับ จะได้ง่ายต่อการที่แบบจะช่วยในการที่แบบให้เราจำ ตัว จื จื นี่ เนี่ย เขียนไปเลย แต่ว่าก่อนจะปิดเนี่ย แบบเราก็ต้องเขียนอย่างนี้ แล้วก็เขียนข้างในก่อน แล้วก็ค่อยปิดนะครับ ตัว จื อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับของผม ต่อมา อ๋อ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนจดจำ ผมลืมบอกไป ขออภัยครับ ตัวเคอตัวเนี้ย ก็จัดอยู่ในหมวดของตัวพวกนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเดาออกแล้วว่าเคอตัวเนี้ย มีอะไรมาเพิ่ม ใช่ครับ มีตัวข้างบนมาเพิ่ม ก็คือถ้าเราแปลงง่ายๆก็คืออย่างนี้เลย อย่างนี้ บวกกับอย่างนี้ เท่ากับ เคอ อย่างนี้เลยครับ เรามาช่วยกันดูนะครับว่ามีตัวไหนอีกบ้างที่เราจะต้อง มาหามาดูกันว่าจะพูดยังไงดี จะใช้อันไหนดี จริงๆจู้อินเนี่ยมันไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆ แต่ผมจะรู้สึกว่าช่วงแรกๆในการยากก็คือเราจะจำตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้ เพราะเนื่องจากว่ามันไม่คุ้นชะตา และบวกกับเราไม่คุ้นชิน อยากให้ทุกคนค่อยๆจำ ค่อยๆจำมันไปครับ เราจะมาดูกัน ตรงนี้ที่ผมบอกก็คือ ตัวนี้ก็คือแบบเหมือนที่ผมบอกก็คือแถว 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 แถวอะไรเรียงไปอะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนนะครับ สมมติว่าแถวนี้ แถวนี้ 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 หรือกับแถวนี้ มันบูดเบี้ยวหน่อยนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นใช้อันนี้แล้วกัน แถวนี้ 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 กับแถวนี้ แถวนี้ แถวนี้ ก็คือแถว นี่คือแถวที่1 แถวที่2 แล้วก็แถวที่3 แถวที่4 แถวที่5 แถวที่6แถวที่7แถวที่8แถวที่9แถวที่10และก็แถวที่11นะครับ อันนี้เพื่อนๆต้องระมัดระวังในการจำเพราะว่าจะมีอยู่บางจุดที่เราไม่รู้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าสองตัวนี้คือไอ้สี่ตัวเนี้ยมันคืออะไร ก็คือเสียง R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  นั่นเองครับ ก็คือเสียงวรรณยุกต์ แต่ว่าอย่างภาษาจีนสมมติเช่นเราจะเขียนคำว่าพ่อ สมมติผมเขียนคำว่าป้าปะ อันนี้เขียนตัวจีนไปด้วยเลย ป้าปะ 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 เสียงเบา เห็นไหมครับ เสียงเบาไม่มีวรรณยุกต์ แต่ของจู้อิน ป้า ปะ เสียงเบาของจู้อินนะครับ คือตัวจุดกลมๆข้างบนแดงๆ ฉะนั้นตัวนี้ในจู้อินนะครับ คือเสียงเบา เสียงเบา อันนี้คือเสียงที่หนึ่งอ๋อลืมบอกครับ เสียงที่หนึ่งไม่มีนะครับ ขออภัยครับ เสียงที่หนึ่งไม่มีนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูครับ อันนี้คือเสียงสี่เนาะ เสียงเดี๋ยวเขียนเสียงไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าผมสอนอะไรแล้วงงจัง ผมเองก็งงตัวเองเหมือนกัน เสียงเบา เสียงหนึ่งจะไม่มีนะครับ อันนี้คือเสียงสอง และอันนี้คือเสียงที่สามที่เป็นรูปอย่างนี้นะครับ เหมือนตัว V และที่มันลงมาอย่างนี้คือเสียงที่สี่ครับ เอามาดูกัน ถ้าเป็นเสียงเบาจะเป็นยังไง สมมุติว่าผมเรียกอ๋อโค้ชครับ เสียงหนึ่ง คำเขาว่าโอเคที่แปลว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ ถ้าเป็นจีนกลางพินอินที่ก็เป็นตัวนี้ ถ้าเป็นของไต้หวันก็คือจะเป็นเสียงเบาก็ได้ หรือจะแบบไม่มีก็ได้ เสียงหนึ่งก็คือจะไม่มีวรรณยุกต์เลยครับ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ปา เราไม่ได้ออกเสียงเป็นเสียงเบาแบบเป็นปะนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นเสียงเบาต้องมีจุดข้างบนอย่างนี้ แต่ถ้าไม่มีเสียงเบา หรือว่าเป็นเสียงหนึ่งเนี่ย ก็คือถ้าอันเนี้ยมีจุดข้างบนสีแดงเท่ากับเสียงเบา เหมือนสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่าอันนี้คือเสียงเบาต้องพูดเสียงเบา แต่ถ้าเห็นอย่างนี้รับรองชัวร์ๆเลยว่ามีเสียงหนึ่งอยู่ แต่ว่าเราอ่ะไม่ใส่วรรณยุกต์นะครับ ก็ออกเสียงว่าปา ออกเสียงว่าปา แล้วก็เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลตรงนี้อีกนิดนึง เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆฟังอีกนะครับ